5 ขั้นตอนในการทำ Simulation and Debriefing ขั้นตอนแรกนะครับการตั้งเป้าหมาย นะครับการตั้งเป้าหมายเพื่อจะให้เห็นพฤติกรรมในการทำงานที่เราต้องการครับขั้นตอนที่ 2 การสร้างพฤติกรรมในการทำงานนะครับเหมือนกับเราสร้าง checklist หรือเราสร้างพฤติกรรมที่เราต้องการขึ้นมา ขั้นตอนที่ 3 Simulation หรือการเข้าสถานการณ์จำลองนะครับเป็นการปฏิบัติจริง ๆ ในสถานการณ์ที่เสมือนจริง และหน้างานที่เหมือนจริงมากที่สุดนะครับขั้นตอนที่4นะครับการใช้เทคนิคคำถามในการกระตุ้นคิดนะครับเพื่อให้สามารถดึงศักยภาพของบุคลากรเองออกมาว่า ในพฤติกรรมที่เราต้องการนะครับต้องการให้เดินไปทางไหนนะครับและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่5นะครับการสะท้อนคิดและการสร้างทักษะในการทำงานด้วยตัวเอง ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับเพื่อให้บุคลากรเองเนี่ยสามารถพัฒนาทักษะของตัวเอง และให้บุคลากรเองเนี่ยสามารถคิดที่จะต่อยอดในการนำทักษะนี้ไปใช้ในการทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับ5ขั้นตอนนี้ครับ Simulation Debriefing นะครับจะทำให้องค์กรท่านพัฒนาอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ